มาตรฐานทางจริยธรรม ตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน โดยกระทรวงพาณิชย์ ตอนดำรงตนเป็นแบบอย่างด้วยการเป็นข้าราชการที่ดี คุณตาจะข้ามถนนใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามนะครับ
อืม ขอบใจมากนะหลานชาย
งั้นคุณตาจับแขนผมนะครับ เดี๋ยวไฟเขียวค่อนข้าม ผมจะพาคุณตาข้ามไปนะครับ
ขอให้หลานชายเจริญเจริญนะ
ไม่เป็นไรครับคุณตา ผมยินดีช่วยครับ
ถ้าข้าราชการไทยทุกคนมีจิตอาสาแบบพ่อหนุ่มทุกคนคงจะดีมากๆเลยนะ
ดำรงตนเป็นแบบอย่างด้วยการเป็นข้าราชการที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการพึงปฏิบัติตนให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาแก่ประชาชน